YouTube คนบ้านนอก
คลิปนี้นะครับทุกคน วันนี้ก็เรามาซุ่มยิงปลากันดูนะครับทุกคน <coughs> พอดีมันเย็นนะครับผม พอมันเย็นปลามันจะออกมาออมแดดนะครับผม จะมาผิงแดดนะครับทุกคน เดี๋ยวลองติดตามรับชมดูนะครับ ว่ามันจะมีตัวเข้าไหม มีแต่มีเยอะอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าตัวมันไม่ค่อยใหญ่นะครับผม เราก็จะเลือกเอาที่ตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปบนต้นม่วงนี่นะครับผม นะครับ ลองติดตามรับชมดูนะครับทุกคน เปล่า ไกลเกินนะครับทุกคน ตัวไม่ค่อยใหญ่ โดนเฉย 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 ใหญ่อยู่ครับทุกคน คิดว่ามันจะไม่โดน แต่มันโดนเฉยเลย <coughs> โดนเฉยครับทุกคน โดนอยู่ครับ โดนอยู่ครับ โดนอยู่ครับทุกคน แฮงด้วย แฮงด้วย น่าจะตัวใหญ่อยู่นะครับ เพราะผมยิงไกลมากครับผม นะครับทุกคน ตามมาชมดูครับ <coughs> มันโดนเฉย ก็ได้อยู่ ได้อยู่ครับทุกคน ถือว่าแม่นอยู่ ไกลขนาดนี้ <coughs> ใช้ได้ ใช้ได้ ไซส์ครึ่งโลครับทุกคน ไซส์ครึ่งโลครับ ใช้ได้ครับผมเนี่ย ไซส์ประมาณนี้ครึ่งโลครับผม ถือว่าแม่นอยู่นะครับ โอเคครับ เป็นไงทุกคน <laughs> ไซส์ครึ่งโลครับผม ผมไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมถ่ายกล้องหลังนะครับทุกคน นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวปลาออกก่อนนะครับทุกคน โดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้วทุกคน โดนอีกแล้ว นี่ครับทุกคน ใส่ประมาณนี้หมกทอดลำนะครับผมนะครับ ใส่ประมาณเนี้ยหมกพอทอดนะครับผมนะครับใส่ทอดลำนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคน โอเคครับ ติดตามรับชมต่อไปนะครับผม ใส่เมื่อกี้นี้ใส่เผาเกลือได้อยู่นะครับใส่ครึ่งโลกว่านะครับ ไปติดตามรับชมกันต่อนะครับ ทุกคนเดี๋ยวแกะปลาออกก่อนนะครับผม โดนอีกแล้วทุกคนโดนอีกแล้ว เดี๋ยวใช้ได้ครับ โอ้โหไส้กำลังสวยครับทุกคน นี่ครับ3 แต้มนะครับทุกคน พอแล้วครับผมกลับบ้านนะครับ ได้กับข้าวแล้วเย็นนี้นะครับผมนี่ครับเลิกการเลิกงานมาแล้วก็หาอยู่หากินแบบนี้นะครับ ทุกคน นี่ครับโอเคครับ ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เก็บปลาออกก่อนกลับบ้านนะครับ ทุกคน ไปกลับกันนะทุกคน พอแล้วครับผม ได้อยู่ได้กินนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube คนบ้านนอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ